มีเจตนาในการอยากเช็คเรตติ้งของตัวเองอย่างเงี้ยมันมีเจตนาเคลือบแฝงแอบแฝงอยู่ตัวนี้เราก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยการที่คนอื่นจะมาละลานเราเพราะอะไรเพราะเรามีเจตนาแบบนั้นจริงๆก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นแต่ถ้าเราคิดว่าเรารับมือได้เราไม่สนใจกับสิ่งนี้เราไม่มีความทุกข์ร้อนกับสิ่งนี้อยากจะทำต่อไปก็ทำไปไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็ต้องรับผลของการกระทำเนี่ยดังนั้นหลักคำสอนเนี่ยไม่เคยห้ามใครทำอะไรแม้แต่การฆ่าสัตว์พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยห้ามนะพระองค์เนี่ยสอนอย่างเดียวว่าเป็นเครื่องงดเว้นมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นคือไม่ห้ามจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่มีผลของการกระทำนะวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามคือไปยั่วยุสามีภรรยาของคนอื่นเนี่ยให้มีใจประทุษร้ายต่อเราแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดมีความเห็นผิดวิบากอย่างเบาของการทำความผิดข้อสามหรือกาเมสุมิจฉาจาราเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูอาฆาต ศัตรูเกิดจริงไหมเกิดแฟนเขามาวุ่นวายกับเราอีเมียเขาก็มาตามจองล้างจองผลาญด้วยก่อศัตรูยังก่อศัตรูแล้วนี่คือวิบากอย่างเบาที่เราต้องรับผลจากการกระทำนั้นวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่วิบากอย่างหนักเพราะฉะนั้นถ้ายังทำอยู่จะทำต่อไปถ้าตั้งเจตนาถูกต้องไม่ได้ผิดแต่ถ้ามีเจตนาเคลือบแฝงต้องรับผลจากการกระทำนั้น โอเคเนาะ จะ อ่ะ
ทำไมพระถึงต้องหัวโล้น
ทำไมอะไรนะ
ทำไมพระต้องหัวโล้น
ทำไมพระต้องหัวโล้นมึงไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องพระ เออเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อพระภิกษุบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้แล้วต้องปลงผมและหนวดนุ่งผ้าย้อมฝาด ทำไมต้องปลงผมสมมติยกตัวอย่างง่ายๆมึงจินตนาการกันนะ พระไม่ต้องโกนหัวก็ได้ไว้ผมตามความพอใจของตนมึงจินตนาการนะพระไปบิณฑบาตหน้าบ้าน ถักเปียติดกิ๊บ ไปบิณฑบาตหน้าบ้านว่าจะเกิดอะไรขึ้นความศรัทธาจะเกิดขึ้นไหม ย่อมไม่เกิดขึ้นถูกต้องป่ะย้อมผมสีชมพูพิงค์อย่างเงี้ยไปยืนบิณฑบาตหน้าบ้าน ดังนั้นพระเจ้าจึงให้อะไรโกนผมออกเพื่ออะไรตัดความสวยงามนี้ออกเพราะทรงผมเนี่ยมันทำให้เกิดความสวยงาม บวกกับอะไรภาระ ภาระอะไรอะไว้ผมเนี่ยพวกเรามีภาระทางผมจะต้องไปตัดทรงนั้นคิดว่าทรงนี้จะตัดยังไงจะต้องถักเปียตอนเช้าจะต้องหวีผมใส่เยลอันเนี้ยมันเป็นภาระของพระ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าวิธีง่ายที่สุดคือโกนหัวซะ จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะตัดทรงผมอะไรไม่ต้องเดินเข้าร้านเพราะพระไม่มีทรัพย์ของตนเองนะจะเอาเงินไปจ่ายค่าตัดผมนี่ไม่ได้ก็ให้ในหมู่คณะเนี่ยปลงผมกันเองนี่วิธีการแต่หนวดหนวดเนี่ยต้องโกนเพราะว่าอะไร มันก็เป็นภาระเหมือนกันยาวเกินไปเดี๋ยวก็ยาวประมาณนี้ต้องเอาอะไรมารักษามีความสวยงามของหนวดมาเกี่ยวข้องก็ให้โกนซะแต่คิ้วเนี่ยมันเป็นภาระไหม ไม่เป็นนะคิ้วมันยาวต้องถักเปียไหมไม่ต้องต้องไปเล็มคิ้วมีไหมไม่มีเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นภาระพระเจ้าจึงไม่ได้สั่งให้โกนคิ้ว แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคสมัยหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องศึกสงครามประวัติศาสตร์อะไรมันไม่ชัดเจนที่เขาโกนคิ้วเพื่อแยกพระระหว่างพระพม่ากับพระไทยในการ ลบลาฆ่าฟันอะไรกันแต่ตัวเนี้ยในคณะสงฆ์กันเองเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ประวัติศาสตร์ตัวเนี้ยไม่น่าจริงมันดูไม่ make sense ถ้าพระพม่าจะแค่ปลอมตัวเป็นพระไทยแค่โกนคิ้วก็เป็นได้อันนี้มันตลกไปนิดหนึ่งมันมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล เขาก็เลยบอกว่า ยังหาต้นตอการโกนคิ้วจริงๆยังไม่เจอแต่ไม่จำเป็นต้องโกนคิ้วต่อให้ไม่โกนก็ไม่ผิดพระธรรมวินัยแต่ถ้าไม่โกนในบ้านเรามันก็จะดูเป็นพระปลอมใช่ไหมล่ะดังนั้นมันเป็นภาระแค่เองพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ปลงผมและหนวด พระก็เลยต้องหัวโล้นเพราะว่าต้องปลงผม เออ
แล้วที่อาจารย์เอาขนมฟาดหัวคือบาปไหม
ไม่บาปเพราะกูไม่ได้ฟาด มึงลองสักทีไหมล่ะกูอยากจะลองดูว่าบาปเป็นยังไงอะนะ
มีวิธีทำให้มนุษย์แม่ที่บ้านเลิกบ่นไหมมันพูดไม่หยุดเลยนะ
มึงก็เลิกทำสิ วิธีการให้เขาเลิกบ่นก็แค่หยุดทำในสิ่งที่เขาบ่นแค่นั้นเอง
เขาอยู่ดีๆก็บ่น
ไม่มีอยู่ดีๆก็บ่นไม่มีมึงนอนอยู่เขาบ่นไปไปไม่ได้ยกมึงนอนเยอะเกินไป ใช่หรือเปล่าถ้ามึงนอนพอดีพอดีสมควรแก่กาลเวลาที่จะตื่นแล้วมันจะบ่นทำไมล่ะมันก็ไม่บ่นดังนั้นวิธีการแก้ไขการบ่นของเขาดีที่สุดคือแก้ที่ตัวเราเอง เราจำไว้อย่าพยายามไปแก้นิสัยให้ใครแต่เราต้องกลับมาแก้นิสัยตัวเราเองจบที่เรามันเบาที่สุดไง ใช่หรือเปล่า เออมันจะไปจบที่คนอื่นทำไมวิธีการคือกลับมาแก้ไขตัวเองเลย โอ้ยตายไปแก้ไขคนอื่นเหนื่อยเปล่าเออมันไม่มีเวลาไปแก้คนอื่นหรอกแก้ที่เราเนี่ยจบง่ายสุดแล้ว เปลี่ยนตัวเองซะ ไหน โอ้ยทำไมคำถามมันเยอะจังวะเราจะอ่านได้อ่านคำถามในกระดาษไหมเนี่ย อ่ะ
ถ้าถ้าเพื่อนมีคนคุยอยู่แล้วแล้วเพื่อนไปนอนกับอีกคนหนึ่งบาปไหมคะ
มีคนคุยอยู่แล้วแต่ไปคุยเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ไปนอนกับอีกคนหนึ่ง
ไปนอนอ๋อ ถ้า การไปนอนนี่คือมีเจตนาในการไปนอกใจถูกต้องป่ะ คำว่านอนของเรานี่คือไปนอกใจถูกต้องไหม เออก็ต้องบาปอยู่แล้วก็ประพฤติผิดในกาม ถ้าเราไปนอนกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เรียกว่าประพฤติผิดในกามถ้าไปนอนกับคนที่ไม่มีเจ้าของเรียกว่าประพฤตินอกใจ คือนอกใจสามีภรรยาของตนอันนี้เป็นบาปแน่นอนอยู่แล้ว มันกำลังประทุษร้ายต่อคนที่เรากำลังคบอยู่ไงคำถามคือถ้าเขาจับได้เขาจะเสียใจไหมล่ะเสียใจถ้าทำให้เขาเสียใจทำคนที่รักให้เสียใจเราจะเรียกว่ารักไหมล่ะ ก็ไม่เรียกว่ารักถูกต้องไหมดังนั้นมันจึงเป็นบาปเพราะอะไรเรากำลังสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้คนนี้เกิดความได้ยากแล้วเขากำลังทุกข์ใจเพราะเราเป็นเหตุจากการไปประพฤตินอกใจเขาจึงนับว่าเป็นความบาปเป็นความชั่วอย่างยิ่งเออไม่ควรแก่การทำควรเลิกพฤติกรรมแบบนี้
ได้สองคำถามนะครับ ตอนนี้ต้นนะครับ
ฮะ
ได้สองคำถามนะครับตอนนี้มันขึ้นแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอ อ้าวเราเราจะกี่โมงเนี่ยไม่ใช่สิบเอ็ดโมงเหรอ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงครึ่ง อ้าว
เออมีสองคำถามได้ไหมคะ
จ้า
คือของหนูคือถ้าเรารักใครสักคนโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแล้วแบบอยากจะให้เขามีความสุขแล้วก็อวยพรให้พ่อแม่เขาสุขภาพแข็งแรง อันนี้คือความรักหรือว่าความหลงคะ
ขออีกทีหนึ่ง ทุกคนตั้งใจฟังคำถามนี้ดี
คือถ้าเรารักใครสักคนแล้วเราไม่หวังผลตอบแทน แล้วอยากจะให้พ่อแม่เขามีความสุขแล้วก็ขอให้เขาเรียนมหาลัยที่ดีอันนี้คือรักหรือหลงคะ
คำถามคือเรามีความสุขหรือมีความทุกข์
มีความสุข
ถ้ามีความสุขเราทำด้วยความเต็มใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจริงๆเรียกว่าการจาคะ จาคะคือการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ทำใจให้ปราศจากมลทินละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ ให้ไปแบบไม่มีประมาณไม่ปรารถนาสิ่งใดอันนี้ถือว่าดีแต่คำถามคือเรามีความปรารถนาอะไรปรารถนาให้เขามีความสุขปรารถนาให้ครอบครัวเขามีความสุขปรารถนาให้เขามี โรงเรียนมหาลัยดีๆอันนี้ยังเป็นความหวังผลไหม คิดว่าหวังผลไหม
หวัง
อาจารย์ถามว่าถ้าเราให้เขาแต่เขาไม่มีความสุขเสียใจไหม เสียใจถ้าเราให้เขาแล้วเขามีความสุขดีใจไหม หวังผลไหม หวังเห็นไหมแสดงว่าเราหวังให้เขามีความสุข เราไม่ได้หวังให้เขามีความทุกข์นี่เรียกหวังผลแล้ว ถ้าเราไม่หวังผล ไม่ว่าเขาจะสุขหรือจะทุกข์เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเพราะอะไร เราให้ไปแล้วไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ดังนั้นสิ่งที่ตอบแทนกลับคืนเราอยากได้เฉพาะความสุขเราไม่อยากได้ความทุกข์แต่เขาดันเอาความทุกข์กลับมาให้เราเนี่ยเราไม่อยากได้เราอยากได้แค่ความสุขเท่านั้นอันนี้เรียกว่าการให้ยังหวังผลอยู่ดังนั้นที่เราคิดว่าไม่หวังผลความเป็นจริงมันยังหวังผลอยู่คือผลจากการให้เขามีความสุขเท่านั้นห้ามมีความทุกข์โดยเด็ดขาด อันนี้เรียกว่าหวังผลอยู่เมื่อหวังผลย่อมมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์มาก ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องกลับไปถามตัวเองว่าเราไม่หวังผลจริงๆไหมถ้าไม่หวังผลจริงๆเราจะไม่มีความทุกข์ในใจ แต่ถ้ายังหวังผลอยู่มันย่อมมีความทุกข์ในใจเสมอ คำถามเวลาที่เขาไปแอลออนกับคนอื่นไปคุยกับคนอื่นไปมีความสุขคนอื่นเราจะมีความทุกข์หรือมีความสุข ความการที่เรายิ้มหน้ามีความสุขแต่ในใจเรากำลังร้องไห้ด้วยความทุกข์อยู่ไหมนี้เรียกว่าหวังผลเป็นการให้โดยการหวังผลเราก็แอบหวังอยู่เล็กๆว่าวันหนึ่งเขาจะหันกลับมามองเราบ้างแต่ก็ยังไม่หันกลับมาสักทีเราก็เลยพยายามปลอบใจตัวเองหรือหลอกใจตัวเองอยู่เสมอว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการแค่เขามีความสุขแต่ความเป็นจริงเรากำลังหลอกตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบันแค่นั้นเลย เออเพราะฉะนั้นต้องกลับไปถามตัวเอง